ตลอดปีจงมีสุขใจ ตลอดไปนับแต่บัดนี้ ให้สิ้นทุกข์สุขเกษมเปรมปรี สวัสดีวันปีใหม่แทน จะหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน จะเกิดคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด สักคัน ให้คุณลองฟังเพลงนี้ดูก่อน จะหากคุณอยากได้รถยนต์ฟอร์ด ให้ลองมาคุยกับผมดูก่อน สำคัญ ซื้อกับเจไม่เก๊ไม่จกตา สวัสดีครับ เจ๊มิ้นFord นะครับผมมาพบคุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านเหมือนเคยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแรกที่ผมทำการถ่ายทำหลังจากปีใหม่นะครับผมก็ขออนุญาตสวัสดีปีใหม่ คุณผู้ชมคุณลูกค้าทุกท่านนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับ สำหรับ XLT คันนี้ผมจะทำเป็นสองคลิปนะครับผม คลิปแรกเนี่ยผมจะแนะนำตัวรถ XLT เขานะครับว่า XLT สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยคุ้มค่ามากๆอย่างไร แต่ถ้าเกิดคุณจะรอ All New คุณจะต้องยอมรับในจุดไหนได้บ้าง ส่วนใครที่อยากรู้รายละเอียด ในส่วนของชุดแต่ง อเมริกันสไตล์ วายบอดี้ รอบคันของ XLT หล่อๆสีดำด้านซ้ายมือของผมคันนี้ เดี๋ยวรอชม คลิป อี พี สอง นะครับผมในวันพรุ่งนี้ วันนี้เราไปชม อี พี แรกกันเลยนะครับกับ fordranger XLT สองพันยี่สิบเอ็ด กระบะสี่ประตูยกสูงที่ขายดีที่สุดของ Ford นะครับผมไปกันเลยครับ ปีใหม่แล้วนะครับ กดติดตามกดไลค์ช่องเจ๊มิ้นFord กันหรือยังครับผมถ้ายังผมรบกวนนะครับช่วยกดติดตามกดไลค์ช่องเจ๊มิ้นFord เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปหน่อยนะครับรวมถึงคลิปหน้าเนี่ยผมจะนำรถยนต์ Ford รุ่นไหนมารีวิวให้ชมกับสไตล์แนวทางการตกแต่งแบบไหนจะได้ไม่พลาดรับชมด้วยนะครับ ขออนุญาตขอบคุณล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับกับคลิปนี้คลิปแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมกับกระบะสี่ประตูยกสูงหล่อๆสีดำด้านซ้ายมือของผมคันนี้นะครับคันนี้เป็น fordranger XLT นะครับ กระบะสี่ประตูยกสูง รุ่นที่ขายดีที่สุดของ Ford นะครับผมคลิปนี้สำหรับ คุณผู้ชมที่กำลังสนใจรถกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติที่ราคาไม่เกิน เก้าแสน บาทอยู่นะครับผม ผมภูมิใจเสนอมากๆนะครับกับ Ford Ranger XLT เป็นตัวเริ่มต้นของเกียร์อัตโนมัติด้วย XLT ราคาณปัจจุบันเนี่ยเกียร์ธรรมดาจะอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท เกียร์อัตโนมัติจะอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาท เครื่องยนต์นะครับจะมากับเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ลิตร เกียร์ หก สปีด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร ผมเองเนี่ยก็ใช้ XLT อยู่นะครับ เป็นรุ่นเกียร์อัตโนมัตินะครับผม ยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าใช้ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับจุดเด่นๆสำคัญสำคัญของ XLT เลยนะครับผม อันดับแรกเลยนะครับ ระบบ อี เอส พี และ รอม สองระบบนี้คือระบบรักษาเสถียรภาพตัวรถ ก็คือป้องกันรถหมุน และก็เป็นระบบป้องกันรถพลิกคว่ำนั่นเองนะครับผม สองระบบนี้เมื่อก่อนจะอยู่ใน Ford Ranger Wildtrak นะครับ ที่ราคา หนึ่ง ล้านขึ้นไปนั่นเอง แต่สำหรับ XLT ตัวปลายโมเดลเชนสุดท้าย สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย นำสองระบบนี้มาใส่ให้ด้วยนะครับผม รวมถึงยังมาพร้อมกับจอ multi touchscreen แปด นิ้วของ Ford รองรับ Apple CarPlay Android Auto รวมถึงมาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะครับผม ระบบช่วยโทรฉุกเฉินเนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุที่รุนแรงถึงขนาด แอร์แบ็กแตกหรือว่าระบบตัดการจ่ายน้ำมันนะครับ โดยมีเงื่อนไขอยู่ที่ว่าโทรศัพท์ของเราต้องเชื่อมต่ออยู่กับตัวจอของตัวรถ และต้องมีเงินโทรออกได้นะครับผม โดยเมื่อเราเกิดอุบัติเหตุเนี่ย จอตัวนี้ จะทำการต่อสายไปที่ หนึ่งหกหกเก้า โดยอัตโนมัติเลยนะครับ เมื่อมีเจ้าหน้าที่รับสาย หากเราไม่ได้สลบ เราก็ทำการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่รับฟังคำแนะนำแล้วก็แจ้งพิกัดต่างๆที่เราเกิดอุบัติเหตุนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราสลบอยู่ในตัวรถคนเดียวเนี่ย สำคัญมากๆเลยนะครับ ระบบนี้ผมย้ำอีกครั้ง เจ้าหน้าที่ หนึ่งหกหกเก้า เนี่ยจะส่งทีมกู้ภัยมาตามพิกัดที่จอเนี่ยได้ส่งให้เขาเลยนะครับผม เซฟชีวิตคนมาเยอะแล้วนะครับ ระบบนี้สำคัญมากๆ นอกจากนี้กระบะฟอร์ดทุกรุ่นจะมาพร้อมกับพวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์เจ้าเดียวในตลาดนะครับผม พวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์เนี่ยจะต่างจากพวงมาลัยไฟฟ้าของรถยนต์ยี่ห้ออื่นๆอย่างไร พวงมาลัยไฟฟ้าควบคุมด้วยมอเตอร์เนี่ย จะทำงานโดยมีมอเตอร์ควบคุมแยกต่างหากเลยนะครับ จะต่างจากพวงมาลัยไฟฟ้าพวงมาลัย power ของสมัยก่อน ที่ดึงกำลังจากเครื่องยนต์ใช้เพลาข้อเหวี่ยง มาช่วยผ่อนแรงตัวพวงมาลัยนะครับ เพราะฉะนั้นพวงมาลัยไฟฟ้าของ Ford เนี่ย จะมีน้ำหนักเบาเวลารถจอดอยู่กับที่ หรือว่าถอยหลังเข้าจอดหรือว่ายูเทิร์นนะครับผม ในขณะที่เราใช้ความเร็วสูงๆเนี่ยตัวพวงมาลัยก็จะหน่วงตามความเร็วด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัย นอกจากนี้องศาเลี้ยวโค้งแม่นยำกว่า และประหยัดน้ำมันกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าไม่ได้ดึงกำลังมาจากเครื่องยนต์นะครับผมมีตัวมอเตอร์ควบคุมต่างหากเลย XLT สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยยังมาพร้อมระบบช่วยเหลือการขับขี่อย่าง Cruise Control นะครับผม ไฟหน้าออโต้ที่ปัดน้ำฝนออโต้ Cruise Control เนี่ยเวลาเดินทางไกลๆ ออกต่างจังหวัดทางตรงยาวๆเนี่ยกดใช้งานสามารถลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม รวมถึงเวลาเราใช้ Cruise Control เนี่ยเดินทางไกลๆ เซตความเร็วให้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรเนี่ยประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผม อันนี้แชร์ประสบการณ์จากคนใช้จริงเลยนะครับ XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ยังมาพร้อมกับเบาะหนังด้วยนะครับ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า กระจกมองข้าง พับไฟฟ้า ปรับไฟฟ้า ภายในดูดีนะครับผม ไม่ขี้เหร่เลยสำหรับรถกระบะรุ่นราคาประมาณ เก้าแสน บาทนะครับผม อีกหนึ่งจุดเด่นๆของกระบะฟอร์ดทุกรุ่นนะครับผม แชสซีเนี่ยเป็นชิ้นใหญ่ขึ้นรูปชิ้นเดียวนะครับผม แข็งแรงทนทาน สามารถบรรทุกได้ถึง หนึ่งจุดสาม ตันโดยไม่ต้องเสริมแหนบเลยนะครับ XLT เนี่ยจึงจัดว่าเป็นรถกระบะสี่ประตูยกสูง ที่ใช้บรรทุกของทำงานหนักได้ด้วย แล้วก็ใช้เป็นรถครอบครัวได้ด้วยนะครับผม ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมือง และการใช้งานบรรทุกของค้าขายขนของต่างๆนะครับ รวมถึงระบบช่วงล่างที่ให้ฟีลลิ่งการขับขี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ford ชนะเลิศเลยนะครับเรื่องนี้ นอกจากนี้ XLT สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ยังมาพร้อมกับกันชนหลังพร้อมเซ็นเซอร์ถอยจอด ไฟเบรกดวงที่สาม และไล่ฝ้าที่กระจกหลัง ถือว่าเป็นกระบะสี่ประตูยกสูงที่ตอบโจทย์และคุ้มค่ามากๆนะครับสำหรับ Ford Ranger XLT ไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์อัตโนมัตินะครับผม รวมถึงการตกแต่งภายนอกที่มีหลากหลายสไตล์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวออฟโรดธรรมดา สายซิ่งวิ่งงาน แต่งน้อยๆเน้นส่วนลด หรือว่าจะจัดเต็ม อเมริกันสไตล์ Wide Body แบบ XLT หล่อๆด้านขวามือของผมคันนี้ก็ได้นะครับผม แล้วแต่คุณผู้ชมจะชอบเลยนะครับ แต่ละท่านชอบไม่เหมือนกัน การใช้งานไม่เหมือนกัน XLT สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม มากับไฟตัดหมอกจากโรงงานนะครับ รวมถึงไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วย รถกระบะฟอร์ดทุกรุ่นนะครับผม กรองอากาศ ไดชาร์จ อยู่ด้านบนของห้องเครื่องนะครับทำให้สามารถลุยน้ำได้สูงถึง แปดสิบ เซนติเมตร แปดสิบ เซนเนี่ยประมาณไหน เอาไว้ง่ายก็คือ น้ำท่วมมิดล้อยังลุยได้นะครับ ไม่ต้องกลัว สำหรับคุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยที่กำลังสนใจอยากได้รถกระบะสี่ประตูยกสูง เกียร์อัตโนมัติอยู่นะครับ XLT เป็นกระบะสี่ประตูยกสูง ตัวเริ่มต้นของเกียร์อัตโนมัติจาก Ford นะครับผม ย้ำอีกครั้งว่าเกียร์ออโต้เนี่ยราคาอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ คุ้มค่ามากๆนะครับกับ XLT สองพันยี่สิบเอ็ด ผมจากคนใช้จริงนะครับยืนยันและ confirm นะครับ กับระบบความปลอดภัยก่อนเกิดเหตุหลังเกิดเหตุ ระบบช่วยเหลือการขับขี่ feeling การขับที่นุ่มหนึบเป็นเอกลักษณ์ของ Ford แชสซีชิ้นใหญ่ขึ้นรูปชิ้นเดียว แข็งแรงบรรทุกหนักได้ หนึ่งจุดสาม ตันโดยไม่ต้องเสริมแหนบ เหล็กหนาที่สุดในทุกเจ้านะครับ ขับดีแข็งแรงปลอดภัย ที่สำคัญเครื่องยนต์ สองจุดสอง ลิตรของ Ford ตัวนี้ไร้เทียมทานแล้วนะครับผม ไร้ปัญหารวมถึงถ้าเกิดโชคร้ายเจอปัญหา ช่างอู่นอกเนี่ย เก็บได้หมดจบได้หมดทุกปัญหาแล้วนะครับ ผมถึงบอกว่า หากกำลังสนใจกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ XLT โฉมปัจจุบันเนี่ย สองพันยี่สิบเอ็ด ปลายโมเดลเชนสุดท้ายเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมไม่ซีเรียสเรื่องตกรุ่นนะครับผม XLT สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นกระบะ สี่ ประตูยกสูงที่ตอบโจทย์มากๆ แต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรอตัวใหม่ All New เนี่ยก็ confirm ว่าจะมีรถพร้อมส่งมอบเนี่ยในเดือนมิถุนายนนะครับผม แล้วก็สเปคต่างๆเนี่ย อาจจะมีลดลงบ้างเล็กน้อยจากตอนที่เปิดตัวเมื่อเดือนพฤศจิกายนนะครับ เนื่องจากที่เปิดตัวเนี่ยจะเป็นสเปคเต็มๆของทางออสเตรเลีย รวมถึง All New เนี่ย ข่าวแจ้งมาว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรทั้งหมดแล้วนะครับผม อาจจะไม่มีเครื่องยนต์ สองจุดสอง แล้ว จะเป็น สองจุดศูนย์ ลิตร หก สปีดกับ สิบ สปีดนะครับผม เพราะฉะนั้น XLT สองพันยี่สิบเอ็ด กำลังจะเป็น Rare Item แล้วนะครับ ใช้ดีนะครับ เครื่อง สองจุดสอง ตัวนี้ไม่อืดนะครับ ทนทานนะครับ ไร้ปัญหานะครับ หรือถ้าโชคร้ายเจอปัญหาจริงๆเนี่ย ช่างแก้ได้หมด อู่นอกแก้จบได้หมดแล้วนะครับผม ตัวผมเองเนี่ย ถึงตอนนี้วันนี้ใช้มา สามหมื่น กว่ากิโลนะครับผม หนึ่ง ปีนิดๆ ยังไม่เจอปัญหาใดๆ กับ XLT สองพันยี่สิบเอ็ด เกียร์ออโต้นะครับผม แชร์ประสบการณ์จากคนใช้จริง แล้วก็ยืนยันว่าผมประทับใจกับรถ XLT สองพันยี่สิบเอ็ด มากๆนะครับผม หากคุณรอ All New คุณต้องทำใจนะครับ ราคาจะไม่ใช่ เก้าแสนสองพัน แล้วแน่นอนนะครับ จะปรับขึ้นแน่นอน ไม่เคยมีการเปิดตัว All New ครั้งไหนที่ราคาถูกกว่าตัวปัจจุบันนะครับ สอง ส่วนลดอาจจะมีน้อยมากหรือไม่มีเลยนะครับสำหรับโมเดลที่เป็น All New เป็นเรื่องปกติ ทุกครั้งนะครับ เวลามีการเปิดตัว All New นะครับผม เพราะฉะนั้น คุณผู้ชมที่กำลังสนใจกระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะครับ XLT สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมปัจจุบันเนี้ย ตอบโจทย์มากๆนะครับผม กับเครื่องยนต์ที่ไร้เทียมทาน ไม่ต้องลุ้นอะไรแล้ว เครื่องยนต์ สองจุดสอง และแนวทางการตกแต่งที่ แต่งได้หลากหลายสไตล์ตามต้องการนะครับผม จะจัดเต็มอเมริกันสไตล์ วายบอดี้ แบบคันนี้ก็ได้นะครับผม โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ ส่วนลดมีให้ ล้นๆเลยนะครับผม ย้ำครั้งที่ร้อยในคลิปนี้แล้วก็ได้มั้งครับว่า XLT สองพันยี่สิบเอ็ด คุ้มค่ามากๆนะครับผม หากใครไม่ซีเรียสเรื่องตกรุ่น อย่ารอ All New นะครับ จัดโฉมนี้ไปเลย เชื่อเจมินนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปนี้กับ XLT หล่อๆซ้ายมือของผมคันนี้นะครับผม ย้ำกันอีกครั้งว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับ อยากให้ได้รถดีๆไปใช้นะครับใครที่กำลังสนใจกระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ ผมใช้อยู่นะครับรุ่นนี้ผมย้ำว่าคุ้มค่าและใช้ดีมากๆคลิปนี้ อี พี แรกก็ขออนุญาตลากันเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวไปต่อกันที่ชุดแต่งอเมริกันสไตล์ วายบอดี้ รอบคันของ XLT คันนี้นะครับใน อี พี สอง ก่อนจากกันไปในคลิปนี้รบกวนอีกครั้งนะครับผมช่วยกดติดตามกดไลค์ช่องเจ๊มิ้นFordเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปตอนต่อไปหน่อยนะครับ แล้วพบกัน อี พี สอง คลิปหน้านะครับวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
ซื้อกับเจไม่เก๊ไม่จกตาบอกเลยไม่คล้ายไม่เหมือนที่คุณเคยผ่านมา ซื้อกับเจไม่เก๊ไม่หลอกลวงทุกข้อเสนอโปร่งใสคุณไม่ต้องลุ้นต้องเสี่ยงดวง ไม่ว่าส่วนลดจะมีเท่าไรบอกเลยผมให้ลูกค้าหมด ดอกบงดอกเบี้ยค่าคอมเท่าไรชี้แจงและให้ลูกค้าหมด